ที่บ้านเกิดของเจ้าของเรื่องเมื่อสมัยรุ่นปู่รุ่นย่า เป็นหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดกำแพงเพชร ห่างไกลความเจริญ ห่างไกลถนนหลัก เข้าไปในดงในป่า กว่า ยี่สิบ กิโลเมตร อาจจะดูไม่ไกลในสมัยนี้ แต่สมัยนั้นไม่มีถนนหนทาง จะมีก็แต่ทางเกวียน ที่นานๆจะมีเกวียนผ่านไปมาสักครั้ง จนแทบจะไม่เหลือร่องรอย เพราะว่าต้นไม้ต้นหญ้าก็มักจะงอกเงยปกคลุมเส้นทางอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้การสัญจรไปมานั้นลำบาก แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ค่อยมีชาวบ้านไปไหนมาไหนกันมากนักในสมัยนั้น เพราะไม่มีความจำเป็นอะไร ที่หมู่บ้านจะมีอาชีพทำไร่ทำนาเลี้ยงควายเป็นหลัก แถวบ้านสมัยก่อนไม่ค่อยเลี้ยงวัวกัน ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร และโดยความกันดารอยู่ในป่าในดงแบบนั้น ก็มักจะมีพวกโจรขโมยอยู่อย่างชุกชุม มันไม่ได้มาปล้นเอาทรัพย์สินเงินทองอะไรจากชาวบ้าน เพราะว่าชาวบ้านนั้นไม่มีทรัพย์สินเงินทองจากพวกนั้น จะมีก็แต่ไร่นาและก็ควายเท่านั้นที่เป็นทรัพย์สิน พวกโจรขโมยพวกนั้นก็มักจะมาปล้นลักขโมยเอาควาย และจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ทำเอาชาวบ้านต้องหาปืนหาอาวุธไว้ป้องกันตัว เพื่อปกป้องทรัพย์สินซึ่งเป็นควายของตนเอง เพราะหากไม่มีควายก็จะไม่มีเครื่องมือเอาไว้ทำไร่ไถนา ควายจึงเป็นสิ่งสำคัญของชาวบ้านมากกว่าทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นในสมัยนั้น แต่แม้ว่าจะมีปืนมีอาวุธ บางครั้งบางคราวก็ไม่อาจจะสู้พวกโจรที่มากันเป็นขโยงได้ จำต้องปล่อยให้มันต้อนเอาควายไป เพื่อรักษาชีวิตของตนเองและครอบครัวเอาไว้นั่นสำคัญกว่า แต่เมื่อเวลาผ่านไป หมู่บ้านเริ่มมีหลายหลังคาเรือนมากขึ้น และมีชาวบ้านจำนวนมากขึ้น พวกโจรก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาปล้นบ่อยเหมือนแต่ก่อน จะมีหลงเข้ามาบ้างก็จะถูกชาวบ้านที่มีการป้องกันกันเป็นอย่างดี ด้วยการจัดเวรยามคอยเฝ้าระวังไว้ทุกค่ำคืน ไล่ยิงหนีกระเจิงไปทุกครั้ง แต่ก็มีโจรอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่ชาวบ้านไม่สามารถที่จะสู้กับมันได้ นั่นก็คือกลุ่มโจรของเสือม่อง ซึ่งมีลูกสมุนอยู่เพียงแค่สามคนเท่านั้น ที่สู้ไม่ได้ก็เพราะว่าเสือม่องมันหนังเหนียว ยิงฟันไม่เข้านั่นเอง เวลาจะเข้าไปปล้นทุกครั้ง เสือม่องจะเข้าไปจับเอาเจ้าของควายเป็นตัวประกันไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มีการต่อสู้ หลังจากนั้นลูกสมุนอีกสามคนของมันก็จะต้อนเอาควายไป เสือม่องถึงจะลากเอาเจ้าของควายตามไปด้วย เพื่อเป็นตัวประกัน ไม่ให้ใครตามไปเอาควายกลับมาได้ เพราะลูกสมุนของมัน ก็เพราะว่าลูกสมุนของมันก็คงจะไม่หนังเหนียวเหมือนกันกับมัน นั่นก็ไม่มีใครรู้ เพราะหลายครั้งที่ยิงต่อสู้ชาวบ้าน เสือม่องมักจะเดินฝ่ากระสุนปืนเข้าหา จนถึงตัวชาวบ้านที่เป็นเจ้าของควาย เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ส่วนลูกสมุนสามคนของมัน จะคอยยิงสาดกระสุนกันอยู่ทางด้านหลังเท่านั้น ทำให้ชาวบ้านป้องกันตัวกันวุ่นวาย จนเสือม่องเข้าถึงตัวได้ในทุกครั้ง หลังๆพอได้ยินคำว่าเสือม่องบุก ชาวบ้านจำต้องปล่อยให้มันต้อนเอาควายไปโดยสิ้นเชิง โดยไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะขัดขืน เพราะนั่นอาจจะทำให้ตนเองตายเปล่าๆ หมู่บ้านในละแวกใกล้เคียงกัน ต่างก็รู้กิตติศัพท์ของเสือม่องเป็นอย่างดี มันจะคอยออกปล้นอยู่แถวแถวแนวติดต่อของจังหวัดกำแพงเพชรกับจังหวัดพิจิตร เสือม่องมีชื่อเสียงอยู่ร่วมสองปีด้วยความหวาดระแวงของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่นั้น จนในที่สุดชาวบ้านก็หาวิธีจัดการกับเสือม่องได้ ครั้งสุดท้ายที่เสือม่องเข้าปล้นที่หมู่บ้านของปู่เจ้าของเรื่องอีกครั้ง ชาวบ้านได้เตรียมการพร้อมไว้แล้วตลอดเวลาเป็นเดือนๆกะว่ายังไงต้องจับตัวเสือม่องให้ได้เพราะว่ายิงมันไม่เข้าส่วนลูกสมุนของมันจะมีชาวบ้านอีกกลุ่มแอบตลบหลังมันอยู่นอกหมู่บ้านมันจะได้แยกออกจากเสือม่องจะได้จับตัวหรือไม่ก็ยิงทิ้งไปเสีย คืนนั้นเวลาไม่ถึงสามทุ่มชาวบ้านที่ดักรออยู่เป็นเดือนๆกลุ่มที่อยู่นอกหมู่บ้าน ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนเดินเร่งรีบเข้ามาจากป่าตรงดิ่งเข้าหมู่บ้าน พวกมันเดินเข้ามาด้วยความชะล่าใจ เพราะคิดว่าคงจะไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้ามาขวางทางเหมือนทุกๆครั้ง ปล่อยให้พวกมันเดินเข้ามาใกล้และแอบตามไปห่างๆ พอใกล้หมู่บ้านลูกสมุนเสือม่องก็ร้องตะโกนเหมือนทุกครั้งที่เคยเข้ามาปล้น เสือม่องบุก เสือม่องก็เดินดิ่งเข้าไปที่บ้านของเหยื่อที่เห็นว่ามีควายอยู่ในคอกถึงห้าตัว กะว่าจะขึ้นเรือนไปจับเอาเจ้าของควายมาเป็นตัวประกันไว้เหมือนทุกๆครั้ง แม้จะคิดว่าชาวบ้านคงไม่มีใครกล้าขวาง ด้วยสันดานโจรทำให้มันเองก็ไม่ประมาทลูกสมุนสามคนแอบรออยู่ปากทางนอกเรือนชาวบ้านที่เตรียมรออยู่ก่อนแล้วกลุ่มที่ตามมาจากนอกหมู่บ้าน ก็ระดมยิงเข้าใส่ลูกสมุนของเสือหม่องทางด้านหลัง พวกมันไม่ทันได้ระวังตัวก็พากันตกใจวิ่งหนีกระเจิงหลบหลบกระสุนปืนกันวุ่นวายหนีไปคนละทิศละทางแต่ก็หนีรอดความตายวิ่งเข้าป่าหายไปจนได้ไม่รู้ว่ามีใครถูกกระสุนปืนของชาวบ้านหรือไม่ ทางเสือม่องได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งกระโจนลงจากเรือนเพราะไม่เห็นว่ามีใครอยู่บนเรือนหลังนั้น ลงมาจากเรือนได้ก็ถูกกระสุนปืนของชาวบ้านระดมยิงเข้าใส่ทุกทิศทุกทาง แต่กระสุนปืนกลับไม่ได้ระคายผิวของเสือม่องแม้แต่น้อยมีเพียงแค่กระเด็นหงายท้องหงายไส้ไม่ทันได้ตั้งหลักได้เท่านั้นชาวบ้านบางส่วนที่แอบดักซุ่มอยู่หลายๆที่รอบๆหมู่บ้านต่างก็วิ่งกูกันเข้ามาทางเดียวกันหมดที่มีเสียงปืนระเบิดขึ้นคนที่ยิงกันก็ยิงไม่หยุดบางส่วนก็คว้าไม้คว้ามีดคว้าเสียมวิ่งเข้าทุบตีเสือม่องกันวุ่นวายจนปืนของเสือม่องเองมันก็ลั่นกระสุนสู้กับชาวบ้านจนหมดลำ เห็นชาวบ้านกลัวกันเข้ามาก็ทำท่าจะวิ่งหนีเพราะคิดว่าลูกน้องของตนคงจะพลาดท่าเสียทีชาวบ้านไปแล้ว แต่ก็ล้มลุกคลุกคลานถูกตีถูกทุบไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้างแต่เสือม่องมันไม่ยอมง่ายๆแถมว่ามันเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่โตกำยำทั้งสู้ทั้งดิ้นไม่ยอมให้ชาวบ้านจับตัวได้ง่ายๆสุดท้ายชาวบ้านก็เลยต้องช่วยกันทุบตีด้วยท่อนไม้บ้างจอบบ้างเสียมบ้างไม่ยั้งเพราะดูท่าว่าจะหยุดเสือม่องไม่ได้ง่ายๆแน่ปืนก็ยิงยิงมันไม่เข้ามีเพียงแค่รอยไม่ไหม้จำๆเท่านั้น มีดพระก็อย่าหวังว่าจะได้กินเนื้อกินหนังของมันได้ก็เลยถูกชาวบ้านทุบตีไม่ยั้งที่ลำตัวและที่หัวจนบวมปูดโปนสลบเหมือด แน่นิ่งคุกฝุ่นดูไม่จืดกองอยู่กับพื้นแต่ว่ามันยังไม่ตาย เมื่อชาวบ้านเห็นว่ามันยังไม่ตายยังหายใจฝืดฝาดฝืดฝาดอยู่ก็ช่วยกันจับก็ช่วยกันจับมัดไว้ด้วยเชือกแล้วก็ช่วยกันหามไปล่ามไว้โดยโซ่ที่วัด ขนจนทั่วตัวก็ไม่เห็นว่าจะมีเครื่องรางของขลังอะไรมีเพียงแค่ยันอักขระตั้งแต่ลำคอลงไปเต็มแผ่นหลังคงจะเป็นเพราะยันอักขระนี่กระมังหรือไม่ก็อาคมขลังของมันด้วยที่ยิงฟันไม่เข้า รุ่งเช้าพอเสือม่องฟื้นขึ้นมาก็กลายเป็นคนที่พูดจาไม่รู้เรื่องพูดพล่ำไปเรื่อยเหมือนคนเสียสติจำความอะไรไม่ได้เพราะว่าคงจะถูกทุบหัวจนปูดโปนสมองคงจะกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงโดนเข้าไปขนาดนั้นถ้าเป็นคนธรรมดาคงตายไปแล้วแต่ว่าเสือม่องกลับยังไม่ตายชาวบ้านจับเสือม่องล่ามโซ่ไว้ที่วัดถึงสามเดือนด้วยกันจนแน่ใจว่าเสือม่องเสียสติไปแล้วจริงๆ จึงได้ปล่อยโซ่ที่ล่ามเอาไว้เพราะดูว่าจะไม่ก้าวร้าวดุร้ายเหมือนแต่ก่อน และไม่เป็นพิษเป็นภัยกับชาวบ้านและเด็กหลังจากที่ปล่อยไปแล้วเสือม่องก็ยังคงกินอยู่ที่วัดเป็นปีไม่ไปไหนน้ำท่าไม่อาบผมเผ้าลุงลังตัวเหม็นจนไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ เดินไปมาระหว่างตลาดกับวัดอยู่ทุกวัน วันละหลายสิบรอบเพื่อไปขอข้าวขอขนมชาวบ้านกินทั้งที่ในวัดก็มีอยู่มากมายที่พระไปบิณฑบาตมาได้นานวันเข้าหลวงพ่อก็เลยให้ชาวบ้านช่วยกันจับอาบน้ำหาเสื้อผ้ามาใส่ให้ก่อนวันพระซึ่งเป็นวันโกน จะได้ไม่เป็นที่รังเกียจของชาวบ้านที่มาทำบุญ และจับโกนหัวให้ทุกๆครั้ง ถึงได้เห็นว่ามียันอักขระอยู่เต็มหัว ลงไปถึงลำคอและเต็มแผ่นหลังดูแล้วน่าจะเป็นยันอักขระต่อเนื่องไปจนถึงแผ่นหลังนั่นชุดเดียวกันเพราะมองไม่เห็นว่าจะมีอักขระชุดไหนขาดช่วงกันเลยแม้แต่น้อย ตาม่องมีอายุยืนยาวอยู่ที่วัดต่อมาอีกหลายสิบปีเพราะตอนที่เป็นโจรปล้นควายอายุน่าจะอยู่ราวๆสามสิบกว่าๆอยู่มาจนถึงรุ่นของเจ้าของเรื่องก็เห็นว่าตาม่องนั่นอยู่ที่วัดแล้วแต่ตอนนั้นแก่มากแล้วและเดินไปไหนมาไหนไม่ได้เหมือนแต่ก่อนจะไปไหนมาไหนทีก็ต้องคลานไปจนหลวงพ่อดุอยู่บ่อยๆเพราะเกรงว่าจะออกไปให้รถชนรถเหยียบเอา ตอนเจ้าของเรื่องบวชเณรอยู่ที่วัดต้องคอยอาบน้ำให้ทุกวันโกนโดยทุกครั้งจะใช้แฟบทั้งกาบมะพร้าวและก็แปรงทองเหลืองขัดไปทั่วลำตัวเพราะว่าตาม่องจะคลานคุกฝุ่นอยู่แบบนั้นมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์สังเกตว่าหนังแกยิ่งแก่ก็ยิ่งไม่เหมือนผิวชาวบ้านทั่วๆไปผิวหนังแกหนาและหยาบมากไม่เหี่ยวเหมือนกับคนแก่ทั่วๆไปที่เห็น ขนาดว่าแปรงทองเหลืองยังไม่ได้ระคายผิวหรือว่าเกิดรอยผื่นแดงแต่อย่างใดกับผิวหนังของตาม่องเลยแม้แต่น้อยลักษณะของผิวหนังแก เหมือนกับว่าเอาแปรงทองเหลืองไปขัดกับหนังควายแห้งอย่างไงอย่างนั้นผิวทั้งหยาบทั้งหนาเป็นอย่างมากแต่หลังจากที่ถูกชาวบ้านทุบตีจนเสียสติก็ไม่เคยมีใครลองวิชาอาคมหรือว่าผิวหนังของตาม่องเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่าหลวงพ่อท่านได้สั่งห้ามเอาไว้ว่าห้ามทำอะไรตาม่องเด็ดขาดตาม่องอยู่มาได้อีกจนเจ้าของเรื่องบวชเป็นพระและสึกไปได้อีกไม่กี่ปีก็ได้ข่าวว่าตาม่องตายในที่สุดน่าจะรวมอายุได้สักเก้าสิบกว่าๆเห็นจะได้เพราะอายุน้อยกว่าปู่ของเจ้าของเรื่องที่ตายไปก่อนหน้านั้นไม่กี่ปี